สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้แพ็กมามากินร้าน shabushi ข้างนอกบ้านกันค่ะ มาเห็นหน้าตากันบ้างแล้วเรามาข้างนอกบ้านเราไม่ได้อยู่แต่ในบ้านแล้วก็เล่นเกมนะคะทุกคนก็วันนี้เราก็มากินร้านสายพานนะคะ แต่ไม่ใช่ซูชิสายพานเป็นอาหารสายพาน shabushi นะคะเอาล่ะเรามาหยิบทีละอย่างเลย นี่คือหมูนะคะแต่แพ็กมาไม่ได้กินนะให้ทีมงานกิน แพ็กมาจะพยายามหาของที่แพ็กมาอยากกินนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่ามีอะไรเรากินได้บ้างอุ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว นี่เอาไว้ตรงนี้เลย นี่วางไว้ เอาล่ะดูซิมีอะไรอีกบ้าง มีอะไรอีกนะ เอาล่ะ อ๋ออันนี้ นี่อันนี้เราเอามาเป็นแครอทนี่แครอทจากม่วงนะ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะหาอะไรหยิบนะคะ อันนี้ นี่อันนี้นะคะเป็นหมูเนาะ ก็ไม่ใช่ของแพ็กมาเราเหมือนกันค่ะ ของแพ็กมาซื้อแค่แครอทแล้วก็ไข่มั้งเมื่อกี้น่าจะไข่ค่ะ เอาล่ะเรามาหากันเถอะมีอะไรอีกบ้างนะ ความสนุกของที่นี่ก็คือการที่เราได้หยิบของให้เพื่อนนั่นแหละค่ะ สนุกมากเลยอุ้ยเจอแล้วเจอแล้ว นี่เราเจอหมูเหมือนเดิมเลยเอาไว้ตรงนี้ เอาล่ะเรามาดูกันมีอะไรอีกบ้างนะ อึ๊บนี่เจอนี้ เอาไว้นี่ปึ๊บนี่ไข่ไก่นะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเราดูกันนี่กันก่อนเอาล่ะเดี๋ยวเราอัดย้อนหลังนะคะ เสียงที่ร้านค่อนข้างดังอุ๊ย นี่นะคะคือบรรยากาศบนโต๊ะเนาะก็มีเกี๊ยวซ่ากับเทมปุระนะคะนี่ก็คือชิ้นที่แพ็คมายังกินไม่เสร็จนะคะ ก็ถือว่าอร่อยนะคะตอนนี้ทางทีมงานเราได้ไปตักของมาเพิ่มนะคะข้างหน้าเราก็จะไม่มีใครนะคะ ก็อันนี้คือน้ำจิ้มโซยุนะคะน่าจะใช่แหละโชยุอันนี้คือขวดน้ำของเรานะคะ ก็อร่อยมากๆเลยนะคะนี่จะจิ้มให้อยู่ในนี้ปิ๊บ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  นี่ประมาณนี้นะคะแล้วก็ ยำยำยำ ยำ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  ยำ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 โอเคค่ะแล้วก็ เราจะเอาอันนี้มานี่จิ้ม นี่ประมาณนี้หน้าตาน้องเหมือนปลาเลยกัดยังไงให้หน้าตาน้องกลายเป็นปลาเนี่ย อร่อย อร่อยมากๆค่ะน่าจะอร่อยที่น้ำจิ้มนะแต่กินแบบเปล่าก็อร่อยเหมือนกันค่ะ โอ้โอ้โอ้ หยิบมาไว้ตรงนี้ก่อนอีบ อร่อยนะคะก็เดี๋ยวขออนุญาตเร่งสปีดนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรน่าสนใจนะคะ นี่นะคะคือลูกชิ้นปลานะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปต้มน้องก่อนนะและนี่คือจานแพงมานี่คือสายพานลำเลียงนะคะ
ตอนนี้ยังไม่มีอะไรที่
ขออนุญาตเร่งภาพเลยนะคะเพราะไม่มีอะไรน่าสนใจตอนนี้ ก็นะคะวันนี้มากินอร่อยมากๆเลยนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ กดแชร์ไปให้เพื่อนๆและก็พ่อแม่พี่น้องนะคะ เพื่อให้ทุกคนส่งต่อความสุขนะคะ อย่าลืมมากินกันเยอะนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ก็ ถือว่ารสชาติดีทุกอย่างเลยนะคะ ก็ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย